มันมีดินอยู่แล้วนะ พอแล้ว แต่อันนี้ก็ปิดตรงปากท่อนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ นี่ ก่อนนี้มันลอย ปีนี้เห็ดปวกตรงนี้ไม่ออกเลยเนาะ โอ้ยหน่อไม้หน่อใหญ่มากเลย เห็นแล้วก็อยากกิน โอ้ยอันนี้เป็นลำแล้วนู้น อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเห็ด โอ้โห ดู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  เห็ดปวกหรือเปล่า ถ้าเห็ดปวกนะคงจะดีใจมากเลยนะ นี่อุ้ยเห็ดปวกจริงๆ ว้าว ในที่สุดก็ เจอแล้วนะคะ เอฟ ซี ในที่สุดก็จอบแล้วจอบเล่านะคะ ก็ขึ้นแล้วนะเห็ดปวกนะ ว้าว นี่นี่ได้สองดอก เอาไปให้ป้าแกงใส่เห็ดฟาง เอ้า ไม่ขุดมันก็คงไม่ได้แล้ว เราจะเอาอะไรขุดล่ะ เสียมก็ไม่มี มีดก็ไม่ได้เอามา เราจะเอาอะไรเนาะจิ้มเอาเนาะ มีดก็บ่ได้เอามาเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาไม้จิ้มสิ โอ้ได้แล้ว กำลังงามๆเลย นี่ ได้สองดอกแล้วปิ้งก็อร่อยนะ เดี๋ยวหาอีกหาอีก เดี๋ยวนี่ละเห็ดปวกออกนะ มันน่าจะออกแบบเป็นป่าใหญ่ๆเนาะ เป็นป่าใหญ่ๆเหมือน ที่ไหนเนาะนี่ ปกติปีที่ผ่านมานะที่เราเก็บเห็ดฟางแล้วก็เห็ดปวก ออก ออกแค่สองดอก น่าจะออกเยอะๆน้อย หน่อไม้ก็สูงหมดแล้วนะคะ ชะอมก็ สูงหมดแล้ว มาดูทางนี้ล่ะ โอ้หน่อไม้หวานที่เราเอา ที่เราเอาหญ้ามาคุมเนาะนี่ กำลังขึ้นหน่อเลยนะคะนี่ ขึ้นหน่อนี้แล้วมันก็จะสูงขึ้นแล้วก็จะใหญ่ขึ้น ต้นขนุนต้นนี้นะที่แม่ดาหยอดไว้นะ มันก็ยังมีชีวิตรอดอยู่เด้อ ความจริงแม่ดาก็หยอดไว้ริมๆนี่แหละ โอ้ อีกหน่อยมันก็ออกลูกให้กินแล้วนี่ โอ้ย ใบตองนะ เอฟ ซี นี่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 ใบตองเรียงนี่ ถ้าเราจะห่อหมกนะ ห่อหมกหน่อไม้หรือว่าห่อหมกอะไรก็ได้นี่ใบตอง ใบตองนี้นะหอมนะใบตองเรียง ใบใหญ่ด้วย มันจะได้โต แล้วเราก็จะได้เก็บกิน ขนุน อุ้ยใบตองนี่เนาะ ใบป่าหน่อยเนาะ เอฟ ซี เนาะ ใบตอง หอมหมกอะไรก็ได้หมกหน่อไม้ก็หอม หมกปลา หมกอะไรก็ได้นี่ใบตองเลียงนะคะ หายากนะ ใบมันใหญ่แล้วก็ใบมนมน งามแท้ ใบตอง เอฟ ซี เอ้ย ใบอ่อนๆ ตามหาเห็ดปวก ไม่แน่นะอาจจะเจอเต่าก็ได้นะ เต่าเพกมันอาจจะขึ้นมา ขึ้นมาหลบอยู่แถวนี้ เดินตามหาเห็ดปวกนะคะ เผื่อจะได้แกงเนาะ โอ้ยอยากให้อยาก อยากเจอแบบป่าใหญ่ๆนะ ไม่มี ฝนลงเม็ดละ เรามาเจอเห็ดอะไรนี่ ดูสิ เห็ดผึ้งหรือเปล่า อืม โอ้เห็ดสมองหมู มีเห็ดจมูกหมูแล้วก็มีเห็ดสมองหมูนะคะ เอฟ ซี ดูสิ ป้ามันน่ากินจังเลยนะนี่ ป้านุ่มๆ เหมือนสมองเลย แต่ก็เราก็ไม่กล้ากินเนาะ แม้แต่เห็ดจมูกหมูเราก็ยังไม่เคยกินเลย ก็หน่อไม้ไผ่หวานนะคะ นี่ยังอยู่ ว้าว เห็ดอะไรนี่ เห็ดเดือน เห็ดดาว เห็ดขี้ไก่เขาบอก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ได้เห็ดสองดอกนะคะ เห็ดปวกเนาะ เดินไปดูนาข้าวนะคะ เดินไปดูนาข้าวแล้วก็ไป ดูน้ำนะคะ ว่าน้ำ เยอะไปไหมนะคะ น้ำน้อยไปไหม ก็เราก็เอาให้มันพอดีพอดีนะคะ ก็ปิดนะคะ ปิดไว้ให้มันพอดี ถ้าอันไหนมันเยอะก็ปล่อยออกนะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสักห้านาทีด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ